มาติดตามกันที่ชาวบ้านนะคะที่ตำบลนาพรุจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาร่วมงานบุญค่ะเป็นงานบุญในการประกอบพิธีบูรณะวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปีในพื้นที่ค่ะ ที่ริมถนนทางเลียบรถไฟนะคะในหมู่บ้านวังวัวหมู่ที่หกตำบลนาพรุอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชพุทธศาสนิกชนได้ร่วมใจกันประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารที่พักสงฆ์สระนางหงส์โดยมีการประกอบพิธีพราหมณ์และพิธีพุทธมีนายสุคนกวมทรัพย์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลนาพรุอำเภอพระพรหมนะคะเป็นประธานในพิธีดาบตำรวจภักดีชำนาญเอี่ยมอายุ สี่สิบสี่ ปีเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำปากพนังผู้สืบค้นและริเริ่มที่จะฟื้นฟูวัดสระนางหงส์นะคะก็เปิดเผยว่าในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลนาพรุเป็นชุมชนขนาดใหญ่ยังไม่มีวัดหรือสำนักสงฆ์ทางคณะกรรมการหมู่บ้านจึงมีแนวคิดค่ะที่จะสร้างวัดหรือสำนักสงฆ์ขึ้นในพื้นที่และจากการสืบค้นทางประวัติศาสตร์ก็พบว่าในพื้นที่บ้านวังวัวแห่งนี้มีตำนานว่าจุดดังกล่าวเคยเป็นวัดมาก่อนชื่อว่าวัดนางหงส์อายุเก่าแก่หลายร้อยปีแล้วค่ะจึงมีโครงการที่จะบูรณะฟื้นฟูวัดนางหงส์ขึ้นมาใหม่ซึ่งในระยะแรกจะดำเนินการในการสร้างเป็นที่พัก เป็นที่พักสงฆ์นางหงส์ขึ้นก่อนนะคะในพื้นที่หนึ่งหลังและมีเป้าหมายจะหาทุนจัดซื้อที่ดินในละแวกข้างเคียงค่ะให้กลับคืนมาและยกระดับเป็นสำนักสงฆ์และวัดนางหงส์ในโอกาสต่อไปค่ะ